ปั่นเลาะเขาเลียะ นะครับ เส้นทางปั่น เรียกว่า ฮะ สำหรับเสือภูเขาแล้วใครที่ทักษะดีๆ เรียกว่า กำลังเลยนะครับกำลังดีเลย นะครับ หรืออาจจะบอกว่าขนมเลยก็ว่าได้ นะครับ แต่ผมมันมือใหม่ ใจ เต็มร้อยแต่ว่า ทักษะ ยังไม่ เท่าไหร่ยังอนุบาลอยู่ นะครับ ก็เรามาปั่น เสือภูเขา เลาะไปตาม ชายเขาเลีย เส้นทาง อยู่ในป่าที่ เรียกว่า มีช่วงที่ เส้นทาง ช่วงโหดก็มีช่วงไม่โหดก็มี อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าปั่นได้สบายๆ อ่ะ ออกถนนใหญ่แล้ว นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบนาทีเลย รอบแล้วเขาเลียเขาลูกเล็กๆนะครับที่ เรา ปั่น เลาะกัน นี่เลย มาจากสวนลุงดำ ฮะ อันนี้คือทางออกที่ เราปั่น ออกมาเมื่อสักครู่อ่ะ ไต่ความลาดชันขึ้นไป เป้าหมาย ต้องถามช่างใหญ่